สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eng in You English Inspires You Just put your heart into learning English คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของการใช้ประโยคเงื่อนไขแบบที่ 3 Third conditional จากการ์ตูนของ Walt Disney เรื่อง Beauty and the Beast วันนี้เราจะมาเรียนส่วนที่เหลือกันนะคะ นั่นคือการใช้ประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 และการใช้ should have ก่อนที่จะไปรู้วิธีการใช้งาน เราไปฟังบทสนทนาระหว่างเบลกับเจ้าชายอสูรกันก่อนเลยค่ะ Let's go!
Oh, don't do that. Just hold still.
That hurts!
If you'd hold still, it wouldn't hurt as much.
Well, if you hadn't have run away, this wouldn't have happened.
If you hadn't frightened me, I wouldn't have run away.
Well, you shouldn't have been in the West Wing!
Well, you should learn to control your temper. Now hold still. This might sting a little. By the way, thank you for saving my life.
จากประโยคที่เบลพูดกับเจ้าชายอสูรว่า If you hold still, it wouldn't hurt as much. ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ ก็ไม่เจ็บมากหรอก ประโยคนี้เป็นประโยคเงื่อนไขแบบที่2นะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผู้พูดเนี่ยสมมุติขึ้นมา และผลที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหากไม่ทำตามแนะนำ คือถ้าไม่อยู่นิ่งๆเนี่ยเจ็บแผลแน่นอนนะคะ ตอนทำแผล โครงสร้างของประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 ก็คือ if บวกด้วย past simple tense comma would บวกด้วย infinitive infinitive ก็คือกริยาที่ไม่ผันตามรูป tense หรือกริยาช่องที่ 1 นั่นเองค่ะ ถ้าจะกระจายโครงสร้างให้ละเอียดนะคะ ก็คือ if บวกด้วย subject บวกด้วยกริยาช่องที่ 2 comma would บวกด้วย infinitive นะคะ สิ่งที่จะต้องจำเลยสำหรับการใช้ประโยคเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ เหตุการณ์ตามที่เราสมมุติขึ้นมานั้นน่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปเป็น past simple tense ก็ตามนะคะแต่มีความหมายเป็นปัจจุบันหรืออนาคตเท่านั้นนะคะเดี๋ยวครูนุชขอยกตัวอย่างนะคะ เพื่อความชัดเจน สมมุติครูนุชเตือนทุกๆคนว่า If you drove fast, you will get killed. ถ้าพวกคุณขับรถเร็วเกินไปเนี่ย พวกคุณจะตายนะคะประโยคนี้เป็นประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ครูนุชเนี่ยสมมุติขึ้นมาณเวลาปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ เหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ ก็หวังว่าทุกคนเข้าใจนะคะ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องของการใช้ should have ไปดูบทสนทนาของเบลกับเจ้าชายอสูรกันก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
Frightened me, I wouldn't have run away.
Well, you shouldn't have been in the West Wing.
Well, you should learn to control your temper. Now hold still. This might sting a little.
ค่ะ จากประโยคที่เจ้าชายอสูรพูดต่อว่าเบลนะคะ Well, you shouldn't have been in the West Wing. ยังไงเธอก็ไม่ควรไปปีกตะวันตก โครงสร้างของประโยคนี้นะคะก็คือ subject บวกด้วย should have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 มีความหมายว่าควรจะทำสิ่งนั้นแต่ความจริงไม่ได้ทำนะคะ ก็คือเบลเนี่ยไปปีกตะวันตกโดยไม่เชื่อคำเตือนของเจ้าชายอสูรนะคะ โครงสร้างนี้นะคะจะมีความหมายเป็นอดีต เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นะคะ สมมุติว่าน้องชายของครูเนี่ยออกไปข้างนอกโดยไม่สวมหน้ากากปิดจมูก ครูก็ไปบ่นกับคุณแม่ว่า He shouldn't have gone out without a face mask. เขาไม่ควรออกไปข้างนอกโดยไม่สวมหน้ากากปิดจมูก ซึ่งจริงๆแล้วน้องชายของครูเนี่ยออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าไม่สวมหน้ากากปิดจมูกนั่นเองค่ะ ก็ครูนุชก็หวังว่าคลิปเรื่องของการใช้ประโยคเงื่อนไขที่2นะคะ และก็การใช้ should have เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ คราวหน้าเราก็ยังคงฝึกฟังแล้วก็เรียน English Grammar จากหนังการ์ตูนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมครูนุชนะคะ แล้วครูนุชจะทำคลิปอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย